สวัสดีครับ พบกับ Aksorn Learn นะครับในวิชาภาษาไทยระดับชั้นป .ห้า นะครับกับคุณครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับ คาบนี้ครูโอ๊ตจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอะไร เรามาดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหา อย่าลืมอย่าลืมอะไรครับอย่าลืมเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาระดับชั้นป .ห้า ของอักษรนะครับ เราจะได้เรียนไปพร้อมกันครับ และทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกันนั่นเอง จำได้ไหมครับในคาบที่แล้วครูโอ๊ตสอนเรื่องอะไรไป การสังเกตคำไทยแท้ใช่ไหมครับแต่คาบนี้เนี่ยครูโอ๊ตเนี่ยจะพานักเรียนไปท่องโลกคำยืมกันนะครับ แต่เราจะไปเรียนคำยืมภาษาอะไรนั้นเราไปทบทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วกันก่อนครับ คาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับคำไทยแท้คุณครูเนี่ยให้ลักษณะการสังเกตคำไทยแท้ไปจำได้ไหมครับว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่งเลยนะครับก็คือคำไทยแท้เนี่ยมักเป็นคำพยางค์เดียวนะครับพยางค์เดียวไม่มีตัวการันจำได้ใช่ไหมครับตัวการันคือพยัญชนะที่เราไม่ออกเสียงแต่ถ้าเป็นเครื่องหมายเราเรียกว่าเครื่องหมายทัณฑฆาต นะครับ และเกณฑ์ข้อที่สามเป็นเกณฑ์ที่นักเรียนเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับเกณฑ์ข้อที่สองได้ก็คือเป็นคำที่สะกดตรงตามมาตรานั่นเองนะครับถ้าเป็นแม่กก ก็ใช้กอไก่ แม่กบก็ใช้บอใบไม้แม่กดก็ใช้ดอเด็กแม่กล ก็ใช้นอหนูแม่กลมก็ใช้หมอม้า แม่เกิลก็ใช้วอแหวนแม่เกยก็ใช้ยอยักษ์และแม่กงก็ใช้งองูนะครับจำให้ได้นะครับถ้าจำไม่ได้นักเรียนก็ต้องจดลงไปนั่นเองนะครับ และเกณฑ์ข้อที่สี่นะครับคือการใช้รูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์เพื่อเพิ่มความหมายของคำนั่นเอง นะครับในภาษาไทยเนี่ยเราก็จะมีเสียงวรรณยุกต์นะครับหรือเสียงดนตรีนั่นเองนะครับ ที่ทำให้คำเนี่ยมีความหมายเพิ่มมากขึ้นเช่น ปา นะครับปาหินลงไปนะครับ แต่พอเราเติมไม้เอกป่าก็มีความหมายว่าป่าใช่ไหมครับป่าไม้นะครับป้านะครับก็ เป็นลำดับญาตินะครับเห็นไหมครับ มีรูปวรรณยุกต์เนี่ยทำให้เราเนี่ย มีความหมายของคำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองเช่นเสือเสือเสื้อเห็นไหมครับสามความหมายนี้มีความหมายไม่เหมือนกันเลยนะครับและสุดท้ายนะครับคำไทยแท้ที่ออกเสียงไอเนี่ยจะใช้รูปสระไอไม้ม้วนนั่นเองนะครับที่เราท่องกันยี่สิบม้วนจำจงดีนั่นเองคือผู้ใหญ่หาผ้าไหมให้สะใภ้ใช้คล้องคอนั่นเองนะครับนักเรียนก็ไปฝึกฝนเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูคำยืมภาษาต่างประเทศนะครับ ประเทศแรกกันเลยนะครับคืออังกฤษนั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษในภาษาไทยเนี่ยหรือคำยืมภาษาอังกฤษในภาษาไทยเนี่ย เรารับมาประมาณช่วงไหนเรามาทำความเข้าใจกันเลยนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นภาษาสากลที่แพร่หลายนะครับสามารถใช้สื่อสารได้ทั่วโลกนะครับการที่ไทยเนี่ยติดต่อค้าขายกับอังกฤษมาช้านานเนี่ยจนถึงในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยไทยเนี่ยจึงเริ่มยืมคำจากภาษาอังกฤษเนี่ยมาใช้ในลักษณะของการออกเสียงแบบไทยๆนะครับทำให้ภาษาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายและมีจำนวนคำศัพท์ในภาษาไทยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเราจะเห็นว่ามีคำสำคัญอยู่ก็คือลักษณะของการออกเสียงแบบไทยๆใช่ไหมครับลักษณะของการออกเสียงแบบไทยๆก็คือการลากเข้าความนั่นเองนะครับคือในสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ฝึกการออกเสียงภาษาอังกฤษใช่ไหมครับเช่นตัว V นะครับตัว V นะฮะ เห็นไหมครับตัว V เราออกเสียงเป็น V นิดหนึ่ง V ใช่ไหมครับ F เห็นไหมครับมีเสียงเสียดแทรก F S นะครับ Z หรือ Z อย่างเงี้ยนะครับคนไทยเนี่ยยังไม่คุ้นเคยกับการออกเสียงคำเหล่านี้หรือการออกเสียงคำว่า shin นะครับ television นะครับ shin นะครับ T I O N ใช่ไหมครับคนไทยก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ <coughs> คำเหล่านี้เนี่ยออกเสียงอย่างไรนะครับทำไมออกเสียงแปลกๆจังคนไทยก็เลยไปเทียบกับคำที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะครับอย่างคำที่เรามักเคยได้ยินเช่น เท้าทองกีบม้านะครับมารีคีมานะครับหรือว่าจะเป็น คำว่า อันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับคือคำว่า แบงค์นะครับ คำนี้นะครับ อ่า นักเรียนเห็นไหมครับ C I A L นะครับ อันนี้อ่านว่าอะไรครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตซูมให้ใหญ่ขึ้นนะครับนี่เห็นไหมครับ แบงก์สยาม คอมเมอร์เชียลใช่ไหมครับแบงก์สยามคอมเมอร์เชียลนะครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยออกเสียงคำว่า commercial ไม่ได้ commercial คืออะไรนะครับโอ้ไม่เข้าใจนะครับ คนไทยก็เลยต้องออกเสียงโดยการ ออกเสียงแบบไทยๆนะครับหรือการลากเข้าความก็คือเป็นแบงก์สยามกรรมมาจนคำว่ากรรมมาจนใช่ไหมครับเห็นไหมครับ กรรม มาจนนะครับกรรมมาจนก็คือการออกเสียงคำว่า commercial นั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยมันไม่คุ้นลิ้นคุ้นปากคนไทยนั่นเองคนไทยจึงออกเสียงให้เป็นลักษณะแบบไทยๆก็เป็นแบงก์สยามกรรมมาจนแทนคำว่าแบงก์สยาม commercial นั่นเองนะครับซึ่งปัจจุบันเราออกเสียงได้ชัดขึ้นนั่นเองนะครับเราไปดูกันครับว่าเอ๊ะแล้วการยืมคำเนี่ยหลังจากการลากเข้าความเนี่ยแบบลักษณะเหล่านี้เนี่ยมีวิธีอื่นอีกไหมนะครับโดยวิธีที่นิยมใช้ในปัจจุบันก็คือการทับศัพท์นั่นเองนะครับการใช้ทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับส่วนใหญ่เป็นคำศัพท์เฉพาะหรือชื่อเฉพาะ <coughs> นะครับการทับศัพท์เป็นศัพท์เฉพาะหรือชื่อเฉพาะ เช่น ศัพท์ทางวิทยาศาสตร์การกีฬาการแพทย์นะครับเห็นไหมครับ ตัวแรกเลยชื่อธาตุคือโซเดียมนะครับโซเดียม นะครับอ่านโซเดียมแต่เขียนเนี่ยเราเขียนว่าโซเดียมเราจะไม่อ่านโซเดียมนะครับเราอ่านว่าโซเดียมนะครับฟุตบอลนะครับฟุตบอลเห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นการทับศัพท์ ก็คือทับเสียงเดิมของภาษาอังกฤษเลยฟุตบอลก็ออกเสียงเป็นฟุตบอลแต่ว่าเราอ่านไม่ออกว่าฟุตบอลแบบนี้นะครับเราอ่านว่าฟุตบอลได้นะครับก็เป็นการทับศัพท์นะครับ เอ๊ะแล้วเกณฑ์ของการทับศัพท์เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้เกณฑ์ คำที่มักจะเจอแล้วกันนะครับว่าเวลาเราจะทับศัพท์เนี่ยเราจะเขียนเป็นภาษาไทยอย่างไรนะครับเพราะว่าเราจะไม่เขียนทับศัพท์โดยใช้คำภาษาอังกฤษเลยนะครับแต่เราจะมีเกณฑ์การทับศัพท์นะครับโดย ยึดนะครับตามเกณฑ์ของราชบัณฑิตนะครับอ่ะเราจะมีเกณฑ์สังเกตอยู่พยัญชนะอยู่บางตัวนะครับที่มักจะพบบ่อยๆเช่นตัว T นะครับ นักเรียนสามารถ หากระดาษมาจดเพิ่มเติมได้นะครับเกณฑ์การทับศัพท์นะครับโดยยึดตามหลักของราชบัณฑิตนะครับตัว T นะครับ อ่ะครูเขียน T ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อ่ะครูเขียนเลขหนึ่งตัว T นะครับ ตัว T เนี่ยถ้าเป็น พยัญชนะต้นนะครับครูจะเขียนอย่างนี้นะครับ พยัญชนะต้น อ่าเรามักจะ ถอดเป็นพยัญชนะตัวไหนในภาษาไทยครับ คือตอเต่าหรือ ทอทหารนั่นเองนะครับ ถ้าตัว T เป็นพยัญชนะต้น มักจะถอดเป็นตอเต่าหรือทอทหารแต่ถ้าเป็นตัวสะกด นะครับตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายถ้าตัว T เนี่ยอยู่ท้ายคำนะครับเราจะถอดเสียงเป็น พยัญชนะขออภัยนะครับถอดเป็นรูปพยัญชนะ ต่อเต่า นะครับมักจะถอดเป็นรูปพยัญชนะต่อเต่านะครับต่อไปครับพยัญชนะตัวที่สอง คือ ตัว K นะครับ ตัว K คำนี้เนี่ยเราก็คุ้นเคยดีใช่ไหมครับ ตัว K เรามักจะเห็นอยู่ในตัวสะกด แล้วก็จะเป็น <coughs> ข้อถกเถียงนะครับว่าเอ๊ะ พอตัว K อยู่ตัวสะกดเนี่ยเช่นคำว่า bank เราควรจะถอดตามเสียงอ่านไหมคือ bank ตัว K ก็คือเคขอควายไหมแต่เกณฑ์ของราชบัณฑิตเนี่ยให้ถอดเป็น กอไก่ครับ ให้ถอดเป็นพยัญชนะ รูปพยัญชนะกอไก่นั่นเองนะครับ ตัวที่สามนะครับตัวที่มักจะพบบ่อยๆคือตัว P ตัว P เนี่ยถ้าเป็นพยัญชนะต้น นะครับถ้าเป็นพยัญชนะต้นเนี่ย ก็จะเป็นพอพานหรือ ปอปลาปอปอปลานั่นเองนะครับ เช่นพลาสติก ปลาสเตอร์เห็นไหมครับพลาสติกปลาสเตอร์ พอพานหรือปอปลานั่นเองแต่ถ้าเป็นตัวสะกด นะครับถ้าเป็นตัวสะกดตัว P เนี่ยมักจะถอดเป็นรูปพยัญชนะ ปอปลา นะครับปอปลาเช่นคำว่าเทปใช่ไหมครับก็มักจะถอดเป็นรูปพยัญชนะปอปลานะครับและเกณฑ์อีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่นะครับการทับศัพท์เนี่ยไม่นิยมนะครับ ไม่นิยมใส่ เครื่องหมายวรรณยุกต์นะครับ ข้อที่สี่นะครับ คำทับศัพท์เนี่ย มักจะไม่นิยมใส่เครื่องหมายวรรณยุกต์ นะครับมักจะไม่นิยมใส่ เครื่องหมายวรรณยุกต์ลงไปนะครับยกเว้นคำนั้นจะไปออกเสียงคล้ายกับคำไทยซึ่งทำให้ความหมายเปลี่ยนไปได้เช่น นะครับก็มีเกณฑ์ยกเว้นนะครับ อ่าถ้าคำนั้นเนี่ยทับศัพท์แล้วเป็นภาษาไทยไปเจอความหมายในภาษาไทยที่เหมือนกันแล้วความหมายมันเปลี่ยนแปลงเช่นคำว่าอะไรครับโคม่า โคม่าเนี่ยถ้านักเรียนจะทับศัพท์นักเรียนก็เป็น สระโอคอควายมอม้าสระอาถูกไหมครับตามหลักของราชบัณฑิตแต่ ถ้านักเรียนเขียนอย่างนี้มันจะไปคล้ายกับคำว่าโคมาซึ่งความหมายเปลี่ยนไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำนี้ให้ใส่รูป ไม้เอกได้เป็นโคม่าครับแต่คำทั่วไปจะไม่นิยมใส่นะครับบรอกโคลีนะครับก็เขียนบรอกโคลีนะครับแต่เวลาเราอ่านเราต้องอ่านว่าบรอกโคลีทิชชู่นะครับก็เขียนว่าทิชชูแต่เราอ่านว่าทิชชู่นะครับ เพื่อกันความสับสนนะครับเรามาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับคุณครูเนี่ยยกตัวอย่างมาให้นะครับนักเรียนสามารถ จด แล้วก็ลองไปหาดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราจะทับศัพท์คำเหล่านี้เนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะทับออกมาได้ แบบไหนนะครับนักเรียนสามารถ ลอกนะครับคำเหล่านี้แล้วไปลองฝึกทำดูได้เลยนะครับแล้วค่อยมาดูเฉลย นะครับได้เลยนะครับลองดูนะครับลองฝึกดูว่าเอ๊ะจากเกณฑ์ที่ครูบอกเนี่ย ตัว T ตัว P ตัว K การใส่รูปวรรณยุกต์ไม่ใส่รูปวรรณยุกต์เนี่ยถ้าเราลองถอดออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นคำทับศัพท์ภาษาไทยอย่างไรนะครับลองดูสิครับ อ่ะ นักเรียนลองไปหาดูนะครับสำหรับใครที่ลองไปหาดูแล้วเรามาดูเฉลยกันเลยครับ อย่างที่บอกนะครับคุณครูใช้เกณฑ์ของราชบัณฑิตนะครับนักเรียนสามารถไปโหลดได้นะครับเกณฑ์การทับศัพท์นะครับพิมพ์เลยการทับศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วเว้นวรรคนะครับตามด้วยคำว่าราชบัณฑิตนักเรียนก็จะเจอเว็บไซต์ของ Royin นะครับ R O Y I N นะครับนักเรียนก็สามารถคลิกเข้าไปดูหรือว่าเข้าไปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อมานั่งอ่านทบทวนเพิ่มเติมได้เลยครับคำแรกคำว่า แครอท นะครับนักเรียนถอดเป็นภาษาไทยได้ยังไงครับ สระแอคอควายรอเรือ ตัว R มีกี่ตัวนักเรียนก็ใส่ลงไปทั้งหมดนะครับแค่ ตัว R มีสองตัวถูกไหมครับ เอแล้วรอดนี่จะเขียนยังไงนะบางคนเนี่ย ทับศัพท์ตัว T เป็นตัวสะกดใช้ทอทหารซึ่งผิดใช่ไหมครับต้องเป็น ต่อเต่านะครับคำว่าแครอทเขียนถูกต้องต้องเขียนแบบนี้นะครับ คำที่สองไม่ยากใช่ไหมครับ คอม พิว เตอร์ใช่ไหมครับ โคม่าจำได้ไหมครับ ไม่โคมาแต่เป็นโคม่า ต่อไปนะครับคำนี้คำว่าแก๊งนะครับแก๊งเนี่ยเราชอบเขียนโดยมีคอควายใช่ไหมครับคอควายตัวการันใช่ไหมครับซึ่ง ผิดนะครับถ้าเขียนให้ถูกต้องตามเกณฑ์เนี่ย ก็ เอ็น จี ก็ถอดเสียงเป็นเสียงเออเป็นรูปงองูใช่ไหมครับก็เป็น แก๊งอย่างนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าไม่นิยมใส่รูปวรรณยุกต์แต่ถ้าเราไม่ใส่มันจะกลายเป็นแกง แกงเราโอ้โหแกงเรานี่คือความหมายเปลี่ยนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำนี้ ใส่ รูปวรรณยุกต์ตรีได้นะครับต่อไปเกมนะครับคำนี้เรามักจะเขียนด้วยมี สอเสือใช่ไหมครับแต่เกมตัวนั้นเนี่ย ไม่ถูกต้องนะครับเกมที่มีสอเสือการันเนี่ย จะใช้ในเกมกีฬาใหญ่ๆเช่นโอลิมปิกเกมนะครับหรือว่าซีเกมเอเชียนเกมเราถึงจะ ทับศัพท์โดยใช้สอเสือแล้วก็เครื่องหมายทัณฑฆาตนั่นเองนะครับแต่เกมทั่วไปที่เราเล่นกันเนี่ยหรือว่าที่นักเรียนเล่นกันเนี่ยนักเรียนก็ใช้เป็นกอเอมอเกมได้เลยครับก็คือทับศัพท์แบบนี้ได้เลยนะครับกราฟนะครับก็ ตรงตัวนะครับเราอาจจะคุ้นเคยคำนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับต่อไปพลาสติกนะครับตัว P เห็นไหมครับเป็นพยัญชนะต้นเป็นได้ทั้งพอพานและปอปลาส่วนคำนี้เนี่ยพลาสติกเป็นพอพานนะครับพลาสติกนะครับ ต่อไปแบงค์นะครับตัว K เป็นตัวสะกดถูกไหมครับอยู่หลังสุดก็ต้องเป็น คอควายหรือกอไก่นะครับเป็นกอไก่นะครับซูเปอร์นะครับตัว P เป็นพยัญชนะต้นก็เป็นได้ทั้งพอพานและปอปลา นะครับคำนี้ก็เป็นซูเปอร์นะครับ ต่อไปฮิปโปนะครับฮิปโปก็เป็น ฮิปโปแบบนี้ได้เลยนะครับโควต้านะครับโควต้าคำนี้นักเรียนก็เขียนผิดเยอะนะครับโควต้านะครับไม่ต้องมีรูปวรรณยุกต์โทนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคำทับศัพท์มักจะไม่นิยมใส่รูปวรรณยุกต์นั่นเองนะครับยกเว้นคำนั้นเนี่ยไปคล้ายกับคำไทยซึ่งมีความหมายอาจจะผิดเพี้ยนไปได้เช่นโคม่านั่นเองก็อนุโลมให้ใส่ ไม้เอกได้นั่นเองครับแต่โควต้าไม่ต้องนะครับเขียนโควตาแต่อ่านโควต้านั่นเองนะครับต่อไปอินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับบางคนชอบเขียนอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับต้องเป็นอิน เทอร์นะครับ เน็ตนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูคำปราบเซียนนะครับคำว่าสตรอเบอรี่แต่ว่าจะเก็บไว้เขียนที่หลังนะครับเรามาดูเทคโนโลยีกันก่อนคำนี้ก็ง่ายๆใช่ไหมครับเทคโน โล ยีนะครับเช็ค เช็คอันนี้มีทั้งเช็คที่เป็นตรวจสอบใช่ไหมครับและเช็คที่เป็นเช็คเงินสดนะครับเช็ค ซี เค ต้องเป็น ตัว K เป็นอะไรครับกอไก่นั่นเองนะครับเช็คอันนี้ที่แปลว่าตรวจสอบนะครับ นะครับการตรวจสอบการเช็คนะครับการตรวจแล้วกันนะครับครูใช้คำว่าตรวจแล้วกันนะครับแล้วเช็คที่เป็นตัว Q ก็ให้ถอดเป็นเสียง อ่าคอควายนั่นเองนะครับเช็คเงินสดนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาดูคำยากของเราในเซตนี้กันดีกว่านะครับคำว่าสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่เอ๊ะเราจะทับศัพท์ภาษาไทยอย่างไรนะครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าพยัญชนะเนี่ยในภาษาอังกฤษเนี่ยมีอะไรบ้าง S T R A W B E R R Y ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราถอดเป็นรูปพยัญชนะภาษาไทยเนี่ยเราก็ดูทีละตัวเลยนะครับ S นะครับก็เป็นสอเสือใช่ไหมครับตัว T นะครับต่อเต่า ตัว R นะครับแล้วก็ ตรอนะครับ W นะครับ ก็เป็นสตรอคำนี้นะครับเบอร์รีนะครับเบอร์รีนะครับ แต่เวลาเราอ่านเราก็ต้องอ่านว่าเบอร์รี่นั่นเองนะครับอันนี้คือการทับศัพท์คำว่าสตรอเบอรี่ที่ถูกต้องไม่ต้องใส่รูปไม้เอกนั่นเองนะครับยากไหมครับนักเรียนต้องไปฝึกฝนนะครับหาคำภาษาอังกฤษที่เป็นคำทับศัพท์เนี่ยมาลองฝึกเขียนดูนะครับต่อไปครับเรามาดูแบบฝึกหัดนะครับทิ้งท้ายกันด้วยแบบฝึกหัดนะครับสักหนึ่งข้อนะครับข้อใดเป็นคำภาษาอังกฤษในภาษาไทยนะครับกอไก่วิจารณ์ขอไข่เสวยคอควายไอศครีมและงองูโทรทัศน์ นักเรียนตอบข้อไหนดีครับที่เป็นคำภาษาอังกฤษในภาษาไทยนั่นเองข้อนี้ง่ายมากนะครับตอบ คอควายนะครับไอศครีมนะครับเห็นไหมครับเขียนด้วยไอศครีมนะครับนักเรียนอ่านว่าไอศครีมก็ได้นะครับส่วนวิจารณ์อันนี้เป็นบาลีสันสกฤตนะครับเสวยก็เป็นคำเขมรและสุดท้ายโทรทัศน์เป็นคำที่เราบัญญัติศัพท์ขึ้นมานั่นเองนะครับไม่ได้เป็นคำที่ทับศัพท์มานั่นเองนะครับเราก็ตอบตัวเลือกคอควายครับสุดท้ายนี้นะครับในเรื่องของการ ทับศัพท์นะครับภาษาอังกฤษนะครับหรือคำยืมที่มาจากภาษาอังกฤษในหมวดของคำทับศัพท์เนี่ย เหล่านี้เนี่ยนักเรียนจะต้องไปฝึกฝนอ่านเพิ่มเติมนะครับอย่างที่ครูได้แนะนำไปก็คือเกณฑ์ของราชบัณฑิตนะครับนักเรียนสามารถไปค้นใน Google ได้เลยนะครับโดยการ ค้นนะครับคำว่าคำทับศัพท์นะครับแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยราชบัณฑิตนะครับนักเรียนก็สามารถโหลดมาเพื่ออ่านประกอบกับเนื้อหาในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรได้นะครับสุดท้ายนี้อยากจะฝากนะครับฝึกฝนแล้วก็หมั่นทำโจทย์บ่อยๆแล้วนักเรียนจะเก่งเองครับ ยังไงเดี๋ยวพบกันคาบหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education